คนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง The Star TV นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำจุดสีขาว โทรศัพท์มือถือกันอย่างนี้นะคะ อันดับแรกให้ทุกคนกดไปที่การตั้งค่านะคะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่า ดูโทรทัศน์กันอยู่นะคะ ดูทีวีกันอยู่นะ แล้วก็เลื่อนมาสุดเลย กดคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ แล้วก็เลื่อนหาหมายเลขรุ่นนะคะ อันนี้จะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเรากดไปแล้วเนาะมันไม่ขึ้น แล้วก็หาอันนี้อันข้างล่างนะคะ บางเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ มันจะถ้าขึ้น กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นคำว่าไม่จำเป็นเปิดโหมดผู้พัฒนาอยู่แล้วนะคะ กดจนกว่าจะขึ้นอย่างนี้นะ พอกดเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าทางเลือกผู้พัฒนานะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า แสดงการสัมผัสนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะ อันนี้นะคะ ถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่มีนะคะ มันก็จะเลื่อนแบบไม่มีจุดสีขาวนะ แต่ว่าพอเปิดใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นจุดสีขาวอย่างนี้นะ โอเคถ้างั้นก็เปิด พอเปิดเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยค่ะ กดออกไปเลยนะ ก็จะไปแล้วนะคะ กับการที่เราสอน
และมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือวันนี้คุณเจษฎาภรณ์บอกเราว่าที่ตำรวจตามรวบแก๊งลักรถได้ทั้งหมดเพราะพนมพลาดที่เอารถคันนี้มาฝากที่นี่
ทำจุดสีขาวในโทรศัพท์นะคะ Samsung J2 บางเครื่อง อาจจะทำได้เหมือนกันหมดทุกเครื่องหรือเปล่าก็ เราก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราก็ทำทุกเครื่องในบ้านเลย
อันนี้สำคัญกว่านั้นนะคะลูกของคุณเจษฎาภรณ์เจ้าของร้านนี้เป็นลูกเป็นเพื่อนกับลูกของคน
นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ